สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม วันนี้มาพร้อมกับเรทราคาต่อรองล่าสุด ทั้ง 4 คู่ที่อยู่ในลายถ่ายทอดสดใครมาขาดมาเกิน ซ้อมที่ไหนใครพามา ถือว่าเป็นข้อมูลมวยไทย7สีอัปเดตก่อนมวยไทย7สีชก 6 ชั่วโมง วันนี้ไม่มีลับลวงพราง เห็นยังไงเล่าอย่างนั้น FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณา ดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปที่คู่หนึ่ง เพชรป่าศักดิ์สโสพิษเจอเพชรนาคาอบจนครพนม 108 เมื่อเช้านี้เพชรป่าศักดิ์มา 108.2 ขณะที่เพชรนาคามา 108 เพชรป่าศักดิ์เนี่ยซ้อมอยู่สระบุรีนะภายใต้การดูแลของคมเพชรลูกพระบาท ขณะที่เพชรนาคาซ้อมอยู่อบจนครพนม ภายใต้การดูแลของทีมลำน้ำมูลสสุมาลี เทรนเนอร์ ยอดเพชร เทรนเนอร์ลำปาง มวยคู่นี้เป็นมวยไฟเตอร์ด้วยกันทั้งคู่ เพชรป่าศักดิ์เนี่ยเข่าในเหนียวแน่นนะ วงนอกเตะขวาต่อยขวา ส่วนเพชรนาคาไฟเตอร์เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวา เลทเปิดนะเพชรป่าศักดิ์สโสพิษต่อ 5-4 มวยคู่นี้ 1 2 3 เพชรนาคาต่อยไม่หลับไม่หล่นนะ 4-5 อันตราย เลทเปิดต่อ 5-4 แฟนมวย FC มองว่า ยืนระยะ 4-5 จะดูดีกว่าวันนี้ได้หลักได้เหลี่ยมได้ลอยนะ ตัวใหญ่กว่า หงแดงชอบเพชรป่าศักดิ์ ไปที่คู่สอง คู่สองพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์เจอฤทธิ์นาคาอบจนครพนม พยัคฆ์จิ๋วมา 117.6 ซ้อมอยู่สจเล็กเมืองนนท์นะ ส่วนฤทธิ์นาคาอบจนครพนมซ้อมอยู่นครพนม ภายใต้ทีมงานลำน้ำมูลสสุมาลี จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่เป็นมวยขวา หลักเหลี่ยม IQ ดี มวยคู่นี้จะต่างกันที่ฟอร์มการชกพยัคฆ์จิ๋ว3ไฟล่าสุดนี่แพ้ ไม่มีคำว่าชนะขณะที่ฤทธิ์นาคานี่3ไฟล่าสุดแจม ชนะทั้ง3ไฟ เลทเปิดฤทธิ์นาคาต่อ 5-4 มวยคู่นี้เป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3ชิงหลับชิงเหลี่ยม ใครพลาดโดนใครพลาดโดน แต่วันนี้หงแดงชอบไปที่ฤทธิ์นาคา มองว่าจังหวะเหลี่ยมดูดีกว่า จะเบียดเฉือนชนะพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์ได้แบบสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณา ดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ใครยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูสวัสดิ์เลียบหรือปุห้วยลาด 0817257464 0817257464 รายวันวันละ300 ช่อง 7 กับอมรินทร์34 ก็ได้คืนแล้ว ถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของประเทศไทย ไปที่คู่ 3 คู่ 3 นิวจองหวนสสมนิชชลบุรี 134 เจอกับพลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิม นิวจองหวนมาตามพิกัดซ้อมอยู่ที่นู่นเลยศิริลักษณ์มวยไทย อุดรนะ ขณะที่พลอยพันล้านเนี่ยซ้อมอยู่พีเค มา 135พลอยพันล้านเนี่ย21จากขอนแก่นส่วนนิวจองหวน17จากโคราชสูงเท่ากัน172ปากหัวตัวเท่า นิวจองหวนมวยซ้ายจังหวะฝีมือขณะที่พลอยพันล้านมวยขวา ฝีมือเหมือนกัน มวยคู่นี้จะกินกันที่ทางมวยนะ นิวจองหวนมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธดี หลักเหลี่ยม IQ ดีขณะที่พลอยพันล้านเนี่ยเตะขวาต่อยขวา กระดูกมวยดีแต่ดูว่าช้ากว่านิดนึง มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่นิวจองหวน ชอบไปที่ทางมวยซ้ายนะ สูงปากหัวตัวเท่าซ้ายดี เบสิกการออกอาวุธซ้ายหมัดซ้ายเข่าในนี่ดูดีกว่า วันนี้มองว่าได้เร็วกว่า นิดหน่อย จะเบียดเฉือนชนะพลอยพันล้านแบบสนุกนะเลทเปิดนิวจองหวนต่อ19มาถึงคู่เอก คู่เอกนี่น่าสนใจมาก เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินฟอร์มฮิตฮอต วันนี้เจอสุดหล่อสจ.โต้งปราจีน ดาวรุ่งพุ่งแรง เพชรบ้านไร่กับสุดหล่อเนี่ยเพชรบ้านไร่22นะซ้อมอยู่สิงห์มาวินซอยนวลจันทร์ ขณะที่สุดหล่อ18จากอุบลซ้อมสจารุวรรณ น้ำเกลี้ยงศรีสะเกษ มวยเข่าในด้วยกันทั้งคู่ เพชรบ้านไร่เข่าใน เตะขวาต่อยขวาสุดหล่อเข่าใน เตะขวาต่อยหมัดศอกคม มวยคู่นี้หงแดงมองว่าเบียดคู่ขี้สูสี หงแดงชอบไปที่สุดหล่อ มองว่าสุดหล่อนะ จะไม่แพ้มวยทรงนี้ สุดหล่อมองมุมมองหงแดงมองว่าเป็นมวยมีนาทีทองนะ เตะขาต่อยหมัดศอกคม ในนี่สู้ได้ขณะที่เล่นในนี่มีศอกมาแจมเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของสุดหล่อ วันนี้เบียดบทกันแบบคุณทีผมทีคุณทีผมดี หงแดงมองว่าสุดหล่อ อาวุธดูหลากหลายกว่า มีนาทีทอง จะเบียดเฉือนชนะเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินได้แบบสนุก เลทเปิดเพชรบ้านไร่ต่อ 5-4 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงได้หงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือต้องการตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูสารวัตรเลียบปุ๊ห้วยราช 0817257464 0817257464 หรือแอดไลน์เข้าไป รายวัน300โดยเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ย ช่อง 7 กับอมรินทร์34ก็ได้คืนแล้ว มาถึงมวยรักมวยชอบของหงแดง ชอบที่หนึ่งชอบไปที่เพชรป่าศักดิ์สโสภิต ชอบหนึ่งแหละ วันนี้มาใหญ่มาลอย ในเหนียวแน่น1 2 3ไม่หลับไม่หล่น4 5สบาย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะ เพชรนาคาอบจนครพนมได้แบบสนุก เลทเปิดเพชรป่าศักดิ์ต่อ 5-4 ชอบ2ชี้ชัดไปที่ฤทธนาคาอบจนครพนมหรือโรเบิร์ตสธนบวร วันนี้ฟอร์มสดฮิตฮอต ดูว่า เร็วกว่านิดหน่อย จะเบียดเฉือนชนะพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์ได้แบบสนุก เลทเปิดนะฤทธนาคาต่อ 5-4 ชอบที่3ชี้ชัดไปที่สุดหล่อสจโต้งปราจีน วันนี้มองว่าสุดหล่อไม่แพ้มวยทรงนี้ สุดหล่อจะแพ้มวยจังหวะฝีมือเข้าออกรวดเร็ว วันนี้เจอมวยทรงนี้นะ ถึงดีกา สุดหล่อมีนาทีทองเตะขาต่อยหมัด ศอกคม วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินได้แบบสนุกเลดเปิดนะ เพชรบ้านไร่ต่อ 5-4 หงแดงแนะนำให้รองที่สุดหล่อ ชอบสุดท้ายมองว่าเบียด วันนี้นิวจอหวนสสมานิชชลบุรี มา สู้ไม่สู้ ถ้ามาสู้วันนี้เจี๊ยะ ถ้ามาไม่สู้ก็ตัวใครตัวมัน มองว่าทางมวยของนิวจอหงวนนี่ดูดีกว่า เร็วกว่านิดหน่อย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะ พลอยพันล้านสจ พลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมได้แบบสนุก เลดเปิดนิวจอหงวนต่อ 5-4 นิวจอหงวนนี่ถือว่าเป็นลูกของลูกชายของจอหงวนสอเพลินจิตนะจอมมวยคนหนึ่ง เป็นมวยหลักเหลี่ยมดี วันนี้หงแดงชอบไปที่นิวจอหงวน มองว่ามวยทางซ้ายได้เปรียบ นี่คือมวยรักมวยชอบของหงแดงตัวที่4 หลังจากมวยไทยเจ็ดสีชกเสร็จถ้ามีบทดราม่า เดี๋ยวมาเจอกันช่างช่วงควันหลังมวยไทยเจ็ดสี วันนี้เวลาหมดเวลาขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดง ปราศจากโรคภัยไข้โควิด อยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะถ้าเข้าถูกอย่าลืมบังเอาสองข้าง อย่าชะล่าใจอย่าประมาทเป็นอันขาด วันนี้เวลาหมดขอลาไปก่อนสวัสดีครับ